สวัสดีครับ วันนี้มากับ เอ็น บี เอฟ Channel ก็นะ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 อีกแล้วถุยพอนะพอแล้วนะ ก็อันนี้เป็นการถ่ายคลิปครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ <laughs> ผิดพลาดเยอะเหลือเกินนะ ถุยนะอีกแล้วก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปขอบคุณท่านทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันทำระบบลืมรหัสผ่านขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีผมไม่มีระบบนี้จงจำไว้ โดยเฉพาะแอดมินโก้กับอ่าพี่บอลอ่ะพี่โก้พี่บอลพี่พีชที่ผมรู้จักอ่าทางทีมงานในเซิร์ฟสามคนนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆ <laughs> นะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ ก็เป็นระบบลืมรหัสผ่าน นี้ถ้าไม่มีระบบนี้ผมคงไม่ได้เล่นตัวตัวเก่าผมแน่นอน ซึ้งเลยไดมอนด์ห้าเมตร แค่ห้าเมตรนะผมก็เสียดายของไปนะ อ่ะ ผมจะมาสอนใช้ระบบนี้กัน โอเค อ่ะ ก็ username ก็คือชื่อใน เอ่อ เกมหรือ ไอ ดี ของท่านนะครับ เช่น ไอ ดี บี บี เอ็น เนี่ย Bubble Ninja นะครับ Shadow อ่ะ สมมุติว่าชื่อนี้ อีเมล ก็ บี บี เอ็น บี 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 กันนะ บี บี จี slash จี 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 at จี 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 dot com dot th หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณสมัครไว้นั่นเอง ขอให้เป็นของจริงก็พอ ถ้ามันปลอมก็ให้มันจริงซะ นะ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อ่ะ เอ้ย โอ้ sorry เอ้ย sorry อะถุย ก็คลิปนี้มาขอบคุณทางทีมงานโดยเฉพาะครับ ก็เอ่อใครสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ ก็อ่ะคำถาม มีคำถามหลายคำถามมากนะ ก็ทำไมไม่ให้ ไอ พี เอ่อ ไอ พี พี่เซิร์ฟอะไรครับ ก็ให้มาที่นี่ครับ หรือว่าจะพิมพ์ใน Google ว่า เอ้ย ช่องว่า www dot อ่าอย่าค้างนะ dot classic dot เอ้ย ขีด th dot com นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่คำอธิบายช่องวิดีโอนี้ข้างล่างนี้แล้วกัน ก็อ่าถ้าเล่นไม่ได้ <laughs> เอ่อถ้าคุณใช้เอา ไอ พี ไปเล่นในตัวเกมของคุณ คุณจะเล่นไม่ได้นะครับ ต้องดาวน์โหลดตัวเกมของทางเซิร์ฟไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ถ้าใครยังไม่มี Java ก็ออกไปซะ นะ นะไอ้ถุย ก็ใครยังเล่นไม่เป็นก็เล่นไปเข้าที่วิธีการเล่น แล้วแล้วก็นี่วิธีลงตัวเกมก็วิธีอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็วิธี craft เฟอร์นิเจอร์อะไร วิธีใช้งาน Protect วิธีแก้ auto pack เข้าไม่ได้แจ้งรายการของไม่ได้แจ้งแบนอะไรก็เยอะแยะนะครับเยอะแยะอ่ะก็เข้าไปอ่าเข้ามาเล่นกันได้ที่นี่นะครับ คลาสสิกนะครับคลาสสิกคลาสสิกนะนายกันถุยพอคลิปนี้จบจบจบเดี๋ยวแม่งนะเยอะอ่ะสำหรับคลิปหน้าจะเอ่ออาจจะเจอบ้านผมแล้วกันผมเพราะว่าผมกำลังจะย้ายบ้านโอ้ไม่เกี่ยวเนื้อเรื่องนะโอเคคลิปนี้ขอขอบคุณทางทีมงานทุกท่านจากใจจริงนะครับจากใจจริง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 นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ